ปรากฏการณ์คนแน่นหอศิลป์โดยเฉพาะเจเนอเรชันใหม่เกิดขึ้นหลังโควิด -19 นี่เองค่ะ การเติบโตทั้งตัวเลขผู้ชมและศิลปิน รวมถึงพื้นที่ศิลปะใหม่ๆ เป็นนิมิตหมายอันดีกับวงการละค่ะ แต่ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติ อยากค้นว่ามาไทย ไปดูนิทรรศการที่ไหนดี กลับไม่มีฐานข้อมูลกลางของภาครัฐ ต้องเสาะหาตามช่องทางของแกลเลอรี่ หรือส่วนตัวศิลปิน ที่พอมีก็เว็บไซต์ Bangkok Art City ซึ่งชูข้อมูลในกรุงเทพ แต่ยังไปไม่ถึงแอปพลิเคชัน เพื่อแก้ปัญหานี้ คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะ จึงระดมคิดโครงการ Thailand Art Move เตรียมงบ 15 ล้านบาท ทำแพลตฟอร์มทั้งเว็บและแอปพลิเคชัน เผยแพร่กิจกรรมทางศิลปะ การแสดง เฟสติวัล และหวังพัฒนาถึงการซื้อขายตั๋วเข้าชม คาดนี่คือโปรเจกต์ที่ทำได้เร็วที่สุดในปีนี้ อีกก้าวสำคัญคือแผนก่อตั้งสภาศิลปะประเทศไทย ในงบ 20 ล้านบาท ที่กำลังเตรียมร่างเพื่อดูแลผลประโยชน์ให้ศิลปิน เป็นกระบอกเสียงเรียกร้องผลักดัน ไม่ว่าจะประเด็นภาษีหรือให้ทุนทำงาน ซึ่งแม้กรรมการซอฟต์พาวเวอร์หมดวาระ แต่สภาศิลปะจะยังคงอยู่ เรื่องนี้อาจไม่สำเร็จในเร็ววัน แต่หวังให้ทันใน 2 ปี เพราะต้องผ่านการพูดคุยหลายหน่วยงาน ไม่ให้ทับซ้อนกับทักก้า Thailand Creative Culture Agency ที่ก็เตรียมก่อตั้งด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทย
ก็น่าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนทำงานศิลปะ ศิลปินทั้งหมดเพราะว่าก็เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีตัวแทนที่จะเรียกร้องให้กับวิชาชีพนี้ การยกเว้นภาษีหรือเรื่อง incentive ในการแบบเอาถ้าเช่นคุณซื้องานศิลปะแล้วคุณจะไปได้ลดหย่อนเท่าไหร่มันจะไปรวมกันหมด ก็คือจริงๆอ่ะเราก็คุยเรื่องการเคลื่อนไหวทางภาษีด้วย แต่คณะกรรมการชุดนี้หมดไปก็อาจจะก็จบไป แต่ถ้ามันมีสภาศิลปะอยู่ทำงานร่วมกับทักก้าหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็ยังจะถูกขับเคลื่อน สภาศิลปะถ้าเราดูจากโมเดลของหลาย ๆ ประเทศเนี่ย ก็เป็นองค์กรที่ดูแลในเรื่องของการให้ทุนด้วย ซึ่ง เขาเรียก Arts Council
ดีกรีอดีตผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร อยู่เบื้องหลังหอศิลป์แถมยังเคยเป็นสื่อมวลชน ผ่านมาหลายยุคและเห็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกของวงการ เช่นการขาดทั้งเงินทุนและความเข้าใจ ทำให้ลัคนาคุณาวิชยานนท์อาสาร่วมหัวจมท้ายคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะ จัดทำนโยบายเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติแม้ภาพรวมทีมจะถูกวิจารณ์ว่าศิลปินน้อย มีศิลปาธร2คน ไร้เงาศิลปินแห่งชาติ หนักไปทางนักบริหาร นักสะสม ขณะที่จำนวนคนทำงานอยู่หลักสิบ เมื่อเทียบกับอนุด้านภาพยนตร์ก็น้อยกว่าถึงครึ่งหนึ่งค่ะ หากอนาคตเชื่อว่าต้องมีคณะทำงานเพิ่มอีก ซึ่งด้านศิลปะและศิลปะการแสดงได้งบมา 7% จาก 5,000 ล้านบาทของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะ
เพราะว่าเราเองอยู่ตรงนี้มานานเราก็เจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง มันเคลื่อนไปไม่ได้ อะไรต่างๆ เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมีโอกาสก็มาลองทำดู มันจะได้แก้ pain point ของตัวเองด้วย ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็จะได้รู้ว่าครับเข้ามาขนาดนี้แล้วมีพี่ ๆ น้อง ๆ มาช่วยกันขนาดนี้ก็ยังไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็น pain point คะพี่นานิดนึงค่ะ
หลายเรื่องค่ะ อย่างเรื่องทุนอย่างเรื่องทุน
อันนี้หลักเลย
ใช่เรื่องทุนเรื่องการสนับสนุนหรือว่าความเข้าใจมากกว่าความเข้าใจจาก ภาครัฐ หรือแม้แต่ประชาชนหรือเอกชนบางส่วนเกี่ยวกับความสำคัญของศิลปะ หรือว่าศิลปะมันให้อะไรกับเราบ้างอ่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้าใจอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดงบ 375 ล้านบาทของสายศิลปะและการแสดงว่าโครงการเบื้องต้นมีอะไรบ้าง รู้กันมาตั้งแต่ปลายปี 2566 ค่ะ งบเกินครึ่งคือ 66% 250 ล้านบาท ลงกับการสร้างคอลเลกชันถาวรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่หอศิลป์แห่งชาติ รัชดาภิเษก 21% หรือ 80 ล้านบาท สนับสนุนสาขาศิลปะการแสดงร่วมสมัย และการแสดงในต่างประเทศ และ 2% ใช้ปรับปรุงภาษีศิลปะ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน